สวัสดีนะคะ วันนี้ได้มาออสโลนะคะ นี่เป็นทะเลนะคะ ที่แตกต่างกับบ้านเรานะคะ บ้านเราตอนนี้ไม่มีไม่มี snø ไม่มีหิมะแล้วนะคะ ดูสิ ที่ออสโล Hva heter darling?
Sognsvann.
สองวัน
Sognsvann.
สองวันนะคะ
Du må ha med S.
ดูสิ
Sognsvann.
ดู โอ้
S O N G S V A N N.
เนี่ย มีแต่ snø นะคะ
Holde deg på høyre siden, mamma.
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมที่นี่มี snø
Det er så mange folk eh,
มันก็ไม่ไกลจากบ้านเท่า ไหร่
Vi tar Leo Kva.
อืม
<laughs> Holde deg på Leo Kva.
ดูเขายืนอยู่บน ยืนอยู่บนทะเลนะคะ อยู่บนน้ำอืมให้ลงไปไม่กล้าลงไปนะคะ ไม่กล้าลง ไป
Mamma, du går på feil side.
นะเออ